ヤムチャルカシュポートプラレッタ。カルパントルチェ。
ลุงเน็ก ทำไมมากินในห้องอ่ะ
ก็ไม่ได้กินข้าวมาก็หิวอ่ะ
ก็นี่มันห้องเรียนอ่ะทำไมต้องเอามากินในห้องด้วยอ่ะ
ก็ไม่มีเวลากินข้างล่างนะจะเรียนแหละ
เห็นไหมเนี่ยเพื่อนมานั่งเรียนกันอยู่เนี่ย
เสียใจ เก็บ ไปก็ได้
โหสายแล้วเนี่ยไปทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ ฮัลโหลอยู่ไหนกันเนี่ย เร็วๆสายแล้วเนี่ยรีบมาโอ้โห เร็วโอ้โหรอตั้งนานเนี่ยร้อนก็ร้อนเลยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหก็มันร้อนจริงๆแล้วรอคนเดียวเนี่ยนะ
เฮ้ย present งานหรือยังอ่ะ
เฮ้ยเตรียมแล้วเตรียมแล้วอ้าว
เอ้า
ทำไมทำอะไรกันอะ
ใช่ใช่ดู สนุกมากเลยเดอะเฟสอ่ะ
ไอ้ตองมาแล้ว
โอ้ยคิดอ่ะทีมคิดสวยมาก จริงโอ้ยชอบเออพูดนะเว้ยงานทำยังวะ
เออทำเสร็จแล้วเอ้ยไม่ส่งงานกันเดี๋ยวอาจารย์ไม่อยู่นะ
เดี๋ยวคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
โอ้โห ช้าตลอดเลย ไหนเตรียมงานมาส่งกัน นี่สมุดโน้ตสมุดโน้ต
เฮ้ยเฮ้ย เอามาหรือเปล่าลืมใช่ไหม
เอามาหรือเปล่าเนี่ยชอบลืม
เนี่ยเกดชอบตาดา
เออมันเป็นอย่างนี้ตลอด
เอามาเอามานี่ไง
เอ้ยไม่ลืมไม่ลืมยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เร็วเร็วรีบไปส่งมัน
บิวเสร็จหรือยัง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงคุยธุระอยู่แป๊บนึง
โอ๊ยนานตลอดเลยร้อนเนี่ยโอ๊ย
คุยกับใครนักหนา
เออคุยกับใครนักหนาเนี่ยจะรีบไปส่งงานอาจารย์จะไม่อยู่แล้ว
เธอเงียบๆหน่อยได้ไหมเราจะอ่านหนังสือ
เออเราคุยกับเพื่อนอยู่
อ๋อเหรอ
เราอ่านหนังสือกันอยู่อะคือเราจะสอบแล้วอะ
พอดีสายตาสั้นเธอช่วยบอกได้ไหม
โครงการและการจัดการ
อ๋อเหรอวันนี้ไม่สอบวิชาอะไรที่เธออ่านมายังเนี่ย
โหอ่านมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่อ่านเลยอะจะสอบ
ก็ต้องเตรียมความพร้อมมาจากที่บ้านสิ
งั้นเราขอตัวไปก่อนนะ
ใช่เธอคงจะเสียใจมากเลยอะ อะไรวะ
อะไรอะคุยแค่นี้เอง
แย่แย่แย่
ก็คุยเรื่องงานอะ
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนมันเสียงดัง
ใช่เราอะจำอันเนี้ยไม่ค่อยได้แล้วพอเพื่อนพูดกันเสียงดังคือเราไม่รู้เรื่องเลยอะเธอ
เออแม่เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนมันดีกว่า เนี่ยเกดแม่เมื่อกี้เนี่ยเราไปอ่านหนังสือตรงนู้นอ่ะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมอ่ะ
เพื่อนพูดเสียงดัง
ไหนตอนไหน
หน้าพวกนั้นอ่ะ ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวจะมีสอบแล้วอ่านหนังสือกันยัง
เออไม่อ่านหนังสือหรอเพื่อน
นั่งอ่านอยู่เนี่ย
ไปเร็วรีบไปส่งงานกันค่ะ
โอ้ยมีธุระนิดหน่อยนะ
โอ้เราตั้งนานเร็วสายแล้ว
กี่คะแนนวันนี้พูดเลย เอาสัก10 คะแนนเต็มเลยดีไหม
ใช่ใช่
โอ้ย5 คะแนนได้ก่อนเถอะ
เอาไปส่งไปสิ
มายังอ่ะ
นี่ประเทศไทยหรือทะเลทรายเนี่ยโว้ยร้อนจัง
ก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว ร้อนจัง
มีวิชาที่เราต้องส่งวิชาอะไรอีกนะ
มันนึกติดคอแล้วใช่ไหมเอ้ยมันติดคอที่
เดี๋ยวเราต้องอ่านหนังสือด้วยนะเฮ้ยรีบมาแล้วรีบมาแล้ว เราก็ต้องพูดตอบโต้
โอ้ยร้อนหิวข้าว
ขอโทษนะคะช่วยกรุณาเงียบๆด้วยค่ะอะไรหนาเนี่ยแค่นิดเดียวทำเป็นบ่น
มารยาท
มารยาทสังคมอะเคยมีไหมคะ
นี่ข้อเนี้ยฉันไม่เข้าใจมากเลย
เนี่ยความสำคัญของการควบคุมอะไรเนี่ย
เขาออกสอบวันไหนบ้างเหรอ
ใช่ใช่ออกสอบวันนี้ใช่ปะนี่ไงออกเบื่อจริงเล่นอะไรก็ไม่เคยชนะ
โหจริง
เลย สอบประมาณแนวไหนวะ
ไม่ได้ขี้โกงก็มันดีอะเล่นดีอะทำไมอะ
ดังจังเลย เนี่ยแล้วอันนี้ด้วยใช่ไหมระบบการควบคุมด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยแล้วก็มีการออกแบบงานใช่ไหม แล้วก็การควบคุมกลยุทธ์เนี่ยพวกนี้ก็ออกสอบนะ
มันหมาย ออกความหมายของพวกมันด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยแต่ก็ออก ออกเยอะเลยเนี่ย ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ เธอทำไมเพื่อนเสียงดังจังเลยอ่ะ
เล่น
ไม่ได้ที่โกง เล่นตามปกติ
มีคนบอกว่าให้ซื้อแม่สอบหลังคอเว้ยแล้วเดี๋ยวเราคนอื่นซื้อเราจะซื้อต่อเว้ยแล้วก็สร้างอะไรมา
ตอนแรกก็เคยเล่นอย่างนั้นเว้ยตอนแรกก็เล่นอย่างนั้น
เว้ย
นี่พวกเธอเงียบๆหน่อยได้ไหมอะเราอ่านหนังสืออ่ะ
ก็เราจะเล่นเกมอ่ะ
ก็เราจะอ่านหนังสืออ่านไม่รู้เรื่อง
ในการเล่นเกมมันต้องเสียงดังๆไว้แก
คือเราอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องจริงๆเว้ย
เธอก็ไปอ่านข้างนอกสิ
อ้าวพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ
เอ้า
เอาออกไปเล่นข้างนอกสิ
ก็ทบทวนตอนนี้ไง เย้ชนะแล้วว่าใสๆอ่ะ
ก็แค่เกมมาต่อเกม
เพื่อนค่ะเงียบๆหน่อยค่ะ เพื่อนเพื่อนค่ะเงียบๆหน่อยค่ะตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะคะ
ใช่ตั้งแต่ข้างล่างแล้วอะไรกันนะก็หนาก็ไม่รู้
แล้วจะอะไรกันนะกันหนาแค่นั้น
โอ๊ยน่าเบื่อไปนะ
เออนี่ทะเลาะกับคุณลุง
โอ้ก็เธอดูเขาสิเราแค่เล่นเกมอ่ะเขาก็มาโวยวายใส่น่ารำคาญมาก เล่นเกม
เธอพูดเสียงดังเพื่ออะไร เพื่อนกำลังอ่านหนังสืออยู่
เสียงดังปะวะ
แต่เพื่อนอ่านหนังสืออยู่นะ
ก็ไม่รู้ดิเราก็เป็นอย่างนี้ป้าแล้วทำไมถึงต้องมาโวยวายใส่มันก็ไม่ใช่ปะวะเธอ จริงแล้วเธอว่า
เนี่ยรู้ไหมพวกเธอก็ผิดนะเพราะว่าเพื่อนอ่านหนังสืออยู่ไง การที่พวกเธอพูดเสียงดังอ่ะมันรบกวนเสียงของเพื่อนไงเพื่อนอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะสอบแล้วนะ
มันก็จริงมันก็จริง
ใช่เราเป็นเพื่อนกันไงเราต้องให้เกียรติกันและกัน
งั้นเราไป
ขอโทษเพื่อนได้ไหมอะ
ได้
ขอโทษเพื่อน
ขอโทษเพื่อน ให้อภัยเราได้ไหมอ่ะ
พวกเรารู้พวกเราไม่มารยาทขอโทษได้ไหม
ต่อจากนี้จะไม่ทำอีกแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกเรารู้ว่าพวกเธอทำไปเพราะด้วยความไม่ตั้งใจเราให้อภัย
ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ว่ามารยาททางสังคมคืออะไรคะ
คือกิริยา วาจาที่สุภาพเรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งการเดิน การรับประทานอาหารทุกอย่างนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยพูดคุยกันเสียงดัง ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรนำไปปฏิบัติตาม เพราะอาจส่งผลเสียให้กับตัวเราเองและคนรอบข้างครับ ขอบคุณครับ
เนี่ยแกความสัมพันธ์ของ
เฮ้ยโอ้โห เฮียแพ้เลยว่ะ
ธรรมดา
เพื่อนๆค่ะเงียบๆหน่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะเงียบๆหน่อยค่ะ เอ้าตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะคะ
เฮ้ยอะไรต่างวะเฮ้ยมันจะอะไรต่างวะ เย้ชนะแล้วโว้ย
เพื่อนๆค่ะเงียบๆหน่อยได้ไหมคะตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะเสียงดังอ่ะ
มันจะมากไปแล้วนะจะเอาไงกันทำไม
ตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่แรก
แล้วมันก็เสียงดังอยู่อ่านหนังสืออยู่อ่ะ
ก็ไปหาอ่านที่อื่นดิ
นั่งดิอย่าทะเลาะกัน
แย่มากเลยอ่ะเพราะว่าอ่านหนังสืออยู่อ่ะ
ใช่ทำไมไม่อะไรก็เราอะไรก็เรา
ใช่
ไม่มีมารยาทเลยอะไรก็แบบ
เฮ้ย ใจเย็นหน่อย
เออเนี่ยถ้าจะตบกันเนี่ยตบเราดีกว่า
วางไว้บนเตียงแหละ
เฮ้ยเฮ้ย หอมอ่ะ ขอกินบ้างกินบ้างดิ
ไม่ได้หรอกไม่เป็นเอง แล้วสอบวิชาอะไรเหรอ เอออ่านไม่ออกเหรอ โครงการและการจัดการ
อ๋อเหรอวันนี้ไม่สอบวิชาอะไรที่เธออ่านไม่ยังเนี่ย
โหอ่านมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่อ่านเลย
ก็ต้องเตรียมความพร้อมมาจากที่บ้านสิ
งั้นเราขอตัวไปก่อนนะ
ใช่เธอคงจะเสียใจมากเลยอ่ะ อะไรวะ
อะไรอ่ะคุยแค่นี้เอง
แย่แย่แย่
ก็คุยเรื่องงานอ่ะ
ก็คุยเรื่องงาน